สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมรับชมทันข่าว สิบห้านาฬิกากับผมวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่ครับ วันนี้ไปดูราคาทองวันนี้กันหน่อยครับ หนึ่งตุลาคม เปิดเปิดตลาดราคาทองแรง หนึ่งพัน บาท ทองแท่ง นิวไฮ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ขณะที่ทองรูปพรรณขายออกบาทละ หกหมื่นสองร้อย บาทครับ โดยเปิดตลาดราคาทองคำวันนี้ครับ ปรับตัวขึ้นรวดเดียว หนึ่งพัน บาท สูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ส่วนราคาทองคำรูปพรรณรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขายออกบาทละ หกหมื่นสองร้อย บาทครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เกิดความผันผวนหนักเช่นเดียวกัน ช่วงเช้าพุ่งแรงนิวไฮ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท จากนั้นในช่วงบ่ายปรับตัวลงต่อเนื่องครับ มาปิดตลาดปรับขึ้นลงรวมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ราคา ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ทั้งนี้จากจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่หน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกาจะถูกชัตดาวน์ นอกจากนี้ครับ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ว่าที่ธนาคารกลางสหรัฐจะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลังการเปิดเผยข้อมูลแรงงานล่าสุดที่อ่อนแอเกินคาดครับ หลังฝนตกหนักต่อเนื่องจากอิทธิพลพายุบัวลอย มวลน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่หลายตำบลของอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ตำรวจลาดตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งห้า ร่วมกับฝ่ายปกครอง ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชาติตระการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและอพยพผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะตำบลบ้านดงระดับน้ำท่วมสูงถึง หนึ่งถึงสอง เมตรใน แปด หมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ได้นำเรือท้องแบนออกสำรวจผู้ติดค้างภายในบ้านและใช้รถบรรทุกสูงช่วยอพยพทั้งคนและสัตว์เลี้ยง ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูง รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้ครับ เช่นถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่สาม หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด ระหว่างตำบลป่าแดงกับตำบลบ้านดง และถนนสายป่าแดงสวนเมี่ยง พื้นที่สะพานลำน้ำคลึงต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางชาติตระการ นครไทยและบ้านแยงแทนครับ
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมารับชมทันข่าวอีกครั้ง สิบหกนาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ